นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายซึ่งไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นไปพร้อมด้วยโทษให้ผลเป็นความทุกข์ธรรมทั้งหลายซึ่งไม่ได้เป็นกุศลและอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่าไหนที่เป็นกุศลคือความดีในสมัยใดการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการแตกดับของจิตอันเป็นความดีที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขซึ่งท่องเที่ยวเกิดอยู่ในกามภูมิจิตที่เกิดขึ้นกับความยินดีที่เป็นกุศลอันประกอบด้วยปัญญาความรู้เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเรื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สีหรือรูปร่างสันฐานต่างๆเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่เสียงต่างๆเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่กลิ่นต่างๆเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่รสต่างๆเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่การเสวยอารมณ์ก็เพราะปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นแล้วกายสมัยนั้นสัมผัสอันเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมมีและความตั้งมั่นแห่งจิตความไม่ฟุ้งซ่านความสงบมีอยู่ในอารมณ์เดียวอีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมทั้งหลายเหล่าใดแม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปซึ่งอาศัยกันและกันเกิดขึ้นธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นกุศล ปัญจขันธาขันธ์ห้าคือรูปคือร่างกายที่เป็นขันธ์เวทนาคือความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นขันธ์สัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เป็นขันธ์สังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตที่เป็นขันธ์วิญญาณคือความรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นขันธ์บรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไรรูปคือร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันสภาวะที่เป็นไปภายในสันดานแห่งตนสภาวะที่เป็นไปภายนอกของตนเป็นของสัตว์อื่นบุคคลอื่นหากก็ตามละเอียดก็ตามที่เร็วก็ตามประณีตก็ตามอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามเมื่อย่นย่อรวมกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรียกว่ารูปขันธ์คือกองแห่งรูป สังโฆอสังโฆ การสงเคราะห์และการไม่สงเคราะห์คือสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้สิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้สิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สัมปโยโควิปโยโคการอยู่ด้วยกันการพลัดพรากไปการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไป จัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ จะปัญญติโย เครื่องหมายมี6อย่างคือเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นขันธ์เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นอายตนะเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นธาตุทรงตัวอยู่18อย่างเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นสัจจะคืออริยสัจสี่เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นใหญ่22ประการเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นบุคคลมี10จำพวกถามว่าสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของบุคคลมีจำนวนเท่าไรตอบว่าบุคคลที่มีการพ้นจากสิ่งที่ควรรู้และบุคคลผู้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรรู้บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบได้และบุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้และบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนาและบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษาบุคคลผู้เป็นปุถุชนและบุคคลผู้ย่างลงสู่อริยธรรมในลำดับแห่งธรรมเหล่าใดบุคคลผู้เข้าถึงภัยและบุคคลผู้พ้นจากภัยบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ควรและบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ไม่ควรบุคคลผู้เที่ยงและบุคคลผู้ไม่เที่ยงบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคและบุคคลผู้ตั้งอยู่ในผลบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์และบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ถามว่าค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงหรือตอบว่าถูกแล้วค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงถามว่าปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ท่านค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือตอบว่าท่านไม่ควรกล่าวอย่างนี้ท่านจงรู้การชำระจนถึงที่สุดก่อนถ้าท่านค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอย่างตอบของท่านที่ว่าปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์คือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิด เยเกติกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขคือกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลคือความดีเป็นมูลอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่านั้นก็มีกุศลคือความดีเป็นมูลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดีธรรมบางเหล่าที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขคือกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดก็มีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลคือความดีเป็นมูลอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่เป็นกุศลคือความดีธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดี เหตุปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นสภาวะธรรมที่เป็นใหญ่ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความไม่มีที่สุดธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความที่มีที่สุดเสมอกันธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดพร้อมกันธรรมที่ช่วยอุปการะกันและกันธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยที่มีกำลังอย่างแรงกล้าธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดก่อนธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดภายหลังธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดซ้ำกันบ่อยครั้งธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความปรุงแต่งเพื่อให้กิจการต่างๆสำเร็จลงธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผลของกุศลและอกุศลธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้นำอาหารสี่คือสิ่งที่อุปถัมภ์แก่รูปธรรมนามธรรมธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้เพ่งอารมณ์ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นหนทางที่จะนำไปสู่สุคติทุคติและนิพพานธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ประกอบธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ประกอบธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังมีอยู่ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ที่ไม่มีธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปราศจากภัยธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ปราศจากภัย